สวัสดีด้วยนะครับ พบกับเอ่อ The ที โอ ที โอ นะครับ ถามว่าพี่ ทำไมมึงไม่ไปอัดวิดีโอคือแบบ สัตว์ปูกูหายไปตัวหนึ่ง กูร้อนมากเลยวันเนี้ย เนี่ย ทุกคนเห็นเชือกสีแดงนี่ไหมความจริงก่อนหน้าเนี้ย ตอนเช้ามันยังอยู่อยู่เลย วันนี้ไม่ยังอยู่ เมื่อกี้ออกมาปูหาย ไอ้เหี้ย ใครเอาปูกูไป หรือแม่งวับหรือ Invisible หายไปไหนวะ เนี่ย มันแกะเชือก เห็นไหมเนี่ย มันแกะเชือกอะตัวนี้ผมเล่นอยู่ ผมเอาส้อมกับมีดเฮ้ยแม่ผมเอาส้อมจิ้มจิ้มจิ้มก้ามมันอยู่ พอออกมามันหายไปเลย ตอนนี้ผมเริ่มระแวงตีนตีนมากกระตูดมากเลย นั่งยองๆเนี่ยยืนอยู่อะ ผมกลัวไม่วิ่งมาปั๊บตีนกู ไอ้เหี้ยหรือไม่มีคนหยิบออกไปวะ แต่คนหยิบนะเว้ย คนหยิบมันต้องเอาเชือกไปด้วยสิ แล้วปูแม่งก็ฉลาดแม่ง เนี่ย เนี่ยคือนี่มันเหมือนรอยขาดครับเนี่ย เนี่ย ปูไม่ฉลาดไอ้เหี้ยมึงออกไปทั้งตัว ทิ้งเชือกไว้ประตูหลังกูก็ไม่ได้ปิดลองออกประตูนอกบ้านดิ ไอ้เหี้ยปู กูจะทำปูผังปูผัดผงกะหรี่เย็นเนี้ย อาหารเย็นกู เหี้ย ไปแล้วครับไปจริงๆเลย โอ้โห ปู ปูเหี้ยอะไรฉลาดจังวะเป็นปูสามตัวครับ ถ้าดู ไอ้สองตัวเนี้ย มันนิ่งๆ ไอ้ตัวนู้นกล้ามมันหลุด กล้ามคือกล้ามมันเนี่ยมัด กล้ามกล้ามที่มัดหลุดออกมาอันหนึ่ง แล้วมันก็ โอ้โห โอ้โหอื้อหือไอ้เหี้ย ยังไงก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ เดี๋ยวว่างๆผมจะอัดเกมแล้วกัน เดี๋ยวผมจะ เริ่มจากเกมซูเปอร์ฮีโร่ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ แล้วก็ Devil May Cry สามภาคก็จะตามมาทีหลัง นะ ก็ สาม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 บอกว่าสาม ก็แล้วก็อาจจะมี Far Cry ด้วยนารูโตะ นะ อาจจะนะ ก็ตอนนี้ก็ขี้เกียจครับ เรื่องเรียนก็ปวดหัวอยู่แล้วไงคลิปนี้ก็ ถ้าใครอยากให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมหาปูเจอก็กดไลค์อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ดูเสร็จก็ ชมติได้ นะครับ แล้วอีกเรื่องที่ผมไม่ค่อยอยากอัดลงสักเท่าไหร่ก็คือ แม่งพวกด่ารำคาญนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับผม แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบอีกกูพูดอย่างนี้ทุยเหี้ยบ๊ายบาย